อ่ะวันนี้นะครับมารีวิวเจ้า Exciter หนึ่งห้าห้า คันนี้นะครับ อ่าวันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์นะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นสเตอร์หลัง โซ่แล้วก็สเตอร์หน้านะครับ ส่วนข้อต่อโซ่นะครับเราจะอัดเอานะครับตัวนี้จะไม่ใช้แบบกิ๊บนะครับจะเป็นแบบอัดเอานะครับจะทนนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอเวลานะครับสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับสเตอร์หน้าเราถอดมาแล้วนะครับ อ่ะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับทั้งหน้า หลังนะครับนี่สเตอร์หน้าสเตอร์หลังและก็โซ่นะครับผม อ่า อ่าข้อต่อนะครับผม ใช้แบบย้ำเอานะครับนี่ นะครับย้ำเข้านะครับเนื่องจากว่าใส่ตัว อ่าเป็นแบบกิ๊บแล้วมันไม่ค่อยทนนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับมัน มีอาการโคลนนะครับและเวลาขี่มันก็จะดังแกลกแกลกแกลกนะครับ ก็เลยเลือกเอาแบบย้ำเอานะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับชุดโซ่สเตอร์ yamaha exciter หนึ่งห้าห้า เรามีจำหน่ายนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ